คนญี่ปุ่นเปิดใจ อาหารภาคอีสานของประเทศไทย มีรสชาติที่อร่อยสุดๆ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีช่อง YouTube ภาคภาษาญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า Pokochan's Ups and Downs Moving to Thailand ซึ่งทางช่องนะครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ และมีการเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย พร้อมกับเขียนบทความหัวเรื่องเอาไว้อย่างน่าสนใจอีกว่า แบบสอบถามนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น มาเที่ยวประเทศไทย กินอะไรอร่อยที่สุด หลายคนเลือกอาหารอีสาน เริ่มต้นครับ ผู้บรรยายในคลิปเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นว่า การเดินทางจากญี่ปุ่นสู่ประเทศไทย ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงครับ และสิ่งที่ทุกคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันหลังมาถึงคือ อาหารไทยอร่อยไปหมดทุกอย่าง รายการนี้นะครับเคยสอบถามครอบครัวชาวญี่ปุ่นหลายกลุ่มที่เคยมาเที่ยวไทย คำตอบส่วนใหญ่ทำให้ทีมงานถึงกับประหลาดใจ เพราะคนญี่ปุ่นจำนวนมากต่างเทใจให้กับอาหารโทโฮคุครับ ซึ่งในที่นี้หมายถึงว่าอาหารจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่ออาหารภาคอีสานครับ หลายคนสงสัยว่าอาหารอีสานจะหาทานได้เฉพาะในภาคอีสานเท่านั้นหรือไม่ แต่คำตอบจากรายการก็คือ ไม่เลย เพราะทุกวันนี้อาหารอีสานได้กลายเป็นอาหารแห่งจิตวิญญาณของคนไทยไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดในประเทศไทย จากตลาดริมทางจนถึงศูนย์อาหารในห้างสรรพสินค้าหรู คุณจะพบร้านลาบ ร้านส้มตำ และร้านไก่ย่างอยู่แทบทุกมุม และนอกจากนี้ครับ คุณจะได้เจอกับความอร่อยที่ผสานระหว่างรสเผ็ดจัด เปรี้ยวจี๊ด และกลิ่นหอมของสมุนไพร ทำให้อาหารอีสานเป็นที่ถูกใจของคนไทยและชาวต่างชาติ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ทางช่องยังได้มีการแนะนำเรื่องของอาหารรสแซ่บสำหรับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่อยากลิ้มลองอาหารอีสาน แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ผู้บรรยายแนะนำให้คุณถ่ายภาพเมนูอาหารอีสานไว้ในโทรศัพท์ แล้วถ้าหากหาร้านไม่เจอ ก็เพียงโชว์รูปนั้นให้คนไทยดู พวกเขาจะช่วยแนะนำร้านอร่อยให้คุณได้อย่างแน่นอน และถ้าหากคุณอยู่ในกรุงเทพ สถานที่ที่ถูกแนะนำมากที่สุดก็คือ ศูนย์อาหารชั้น 7 ของ Central World เพราะจะมีร้านอาหารอีสานรสเด็ดที่โด่งดัง โดยเฉพาะเมนูน้ำตกหมู ที่น้องสาวของผู้บรรยายต้องยกให้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพไปเลย สำหรับเมนูน้ำตกหมู ทางรายการได้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียดในคลิปครับว่า เป็นหมูย่างชุ่มฉ่ำคลุกเคล้าด้วยสมุนไพรหอมๆ ทั้งหอมแดง ข้าวคั่ว และพริกป่น ก่อนจะโรยด้วยใบสะระแหน่เพื่อเพิ่มความหอมสดชื่นครับ คนอีสานนิยมรับประทานน้ำตกหมูคู่กับข้าวเหนียว โดยจะใช้มือหยิบกินอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมการกินอีสานแท้ๆ และเมนูต่อมาครับที่ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวญี่ปุ่นคือ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน น้ำซุปใสๆที่อุดมไปด้วยสมุนไพรนานาชนิด เช่น ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก และมะนาว สิ่งนี้เพื่อเติมกลิ่นให้รสเปรี้ยวเผ็ดและสดชื่นครับ ผู้บรรยายกล่าวครับว่า รสของต้มแซ่บมีชีวิตในตัวเอง เพราะแม้จะร้อนระอุ แต่กลับทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า เป็นซุปที่แตกต่างจากรสชาติแบบญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิง รายการยังพูดถึงแกงป่อม อาหารที่เต็มไปด้วยผักหลากชนิด และสมุนไพรไทยโดยเฉพาะผักชีลาว ที่เป็นหัวใจของเมนูนี้ กลิ่นหอมของแกงอ่อมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นเมนูที่คนญี่ปุ่นบางคนบอกว่า กินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในป่าธรรมชาติ พูดถึงอาหารอีสานจะไม่พูดถึงส้มตำก็คงไม่ได้ ผู้บรรยายอธิบายว่า ส้มตำมีหลายรูปแบบ ทั้งตำไข่เค็ม ตำหมูย่าง แต่เมนูที่สร้างความตะลึงให้กับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมากที่สุดคือ ส้มตำปูปลาร้าครับ ในตอนแรกหลายคนรู้สึกแปลกใจกับกลิ่นของปลาร้า แต่เมื่อได้ลองชิม กลับหลงรักในความกลมกล่อมและกลิ่นหอมเฉพาะตัว จนบางคนถึงกับพูดว่า หลังจากได้ลองปูปลาร้าแล้ว ส้มตำแบบอื่นดูจืดไปเลย ต่อมารายการยังพูดถึงเมนูยอดนิยมอีก 2 อย่างคือ ไก่ย่างและเนื้อแดดเดียว ผู้บรรยายเล่าว่ามื้อกลางวันของเขาในกรุงเทพ คือชุดส้มตำไก่ย่างและข้าวเหนียว ราคาทั้งหมดเพียง 120 บาท แต่ความอร่อยเกินราคาไปมาก โดยเฉพาะเนื้อแดดเดียวครับ ที่ทำจากเนื้อวัวหมักน้ำปลาและกระเทียม ก่อนจะนำไปตากแดดและทอดจนหอม นี่เป็นรสชาติที่เข้มข้นจนคนญี่ปุ่นหลายคนติดใจ และอีกหนึ่งเมนูครับที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากคือ เสือร้องไห้ เนื้อย่างหั่นชิ้นพอดีคำ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสเผ็ดเปรี้ยว กลิ่นหอมของข้าวคั่วและมะนาว ทำให้ผู้บรรยายถึงกับเอ่ยว่า นี่คือน้ำจิ้มที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยกินมาในประเทศไทยเลย นอกจากนี้ครับ น้ำจิ้มแจ่วเหล่านี้ยังถูกนำไปวางขายในร้านสะดวกซื้อหลายแห่งในไทย จนกลายเป็นของฝากยอดนิยมของนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ที่อยากพกกลับไปลิ้มรสชาติที่บ้านเกิดอีกด้วยครับ เมนูสุดท้ายที่ถูกพูดถึงคือ ลาบ เนื้อสับคลุกสมุนไพรและเครื่องเทศ รสจัดจ้านแต่กลมกล่อม ชาวญี่ปุ่นบางคนถึงกับกล่าวว่า ลาบคือสัญลักษณ์ของความเป็นอีสาน เพราะกินแล้วรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความเรียบง่าย และการแบ่งปันแบบคนไทยครับ และตอนท้ายของคลิปครับ ผู้บรรยายได้สรุปไว้ว่า อาหารอีสานไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการกินที่มีความเอื้อเฟื้อและมีความจริงใจของคนไทย การที่นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นหลงรักอาหารอีสานนั้น ไม่ใช่แค่เพราะรสเผ็ดหรือความแปลกใหม่เท่านั้น แต่เพราะทุกจานเต็มไปด้วยหัวใจ และในท้ายคลิปครับ ทางรายการได้สรุปเนื้อหาไว้อย่างน่ารักครับว่า เหตุผลที่คนญี่ปุ่นชอบอาหารอีสาน ไม่ใช่เพียงเพราะความอร่อยเท่านั้น แต่อาหารอีสานสะท้อนความจริงใจของคนไทย ทุกจานเต็มไปด้วยความตั้งใจในการปรุง รสชาติที่จัดจ้านเหมือนอารมณ์ของคนอีสานที่ตรงไปตรงมา และทุกครั้งที่กินก็รู้สึกเหมือนได้สัมผัสความอบอุ่นของบ้านเกิดเลยครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการยังได้แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวว่า เวลาสั่งอาหารในไทย ควรระบุระดับความเผ็ด เช่น เผ็ดน้อยหรือเผ็ดมาก รวมถึงถามว่าลาบหรืออาหารบางชนิดใส่เครื่องในไหม เพื่อให้ได้รสชาติที่ถูกใจที่สุด และสุดท้ายครับสำหรับอาหารอีสานทั้ง 5 อย่างได้แก่ 1. น้ำตกหมู 2. ต้มแซ่บกระดูกอ่อน 3. ส้มตำ 4. เนื้อแดดเดียว เสือร้องไห้ และ 5. ลาบ และนี่คือรสชาติแห่งความทรงจำของนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ที่มาเยือนเมืองไทย เมนูที่ไม่ใช่แค่การเติมเต็มความอิ่ม แต่ยังทำให้หัวใจอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้ง
ครับผม และหลังจากที่เรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาเที่ยวกรุงเทพในเดือนนี้ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะไปไหนดี แต่ด้วยวิดีโอนี้ ฉันคิดว่าฉันน่าจะพอเดาออกแล้วล่ะว่าจะกินอะไรดี ตอนแรกไม่รู้จักอาหารอีสานมาก่อน ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าจะไปกินแบบอิ่มท้องเลย ฉันขอบคุณมากๆนะ ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอโทษนะ นี่เป็นความคิดเห็นแรกของผม ผมกับภรรยาวางแผนจะไปเที่ยวภูเก็ตในเดือนสิงหาคมปีนี้ และนี่เป็นประโยชน์มาก ผมตั้งตารอที่จะดูวิดีโอสนุกๆของคุณอีกทั้ง ความคิดเห็นต่อไปกันเลยนะครับ เมนูที่ฉันกินบ่อยที่สุดคือข้าวมันไก่ แต่ส่วนมากสั่งกลับบ้านเป็นชุด 3 อย่าง เช่น ส้มตำข้าวเหนียวและไก่ย่าง สะดวกมาก เพราะอยู่ใกล้ลานน้ำซึ่งมีร้านอาหารอีสานหลายแห่ง และฉันคิดว่าส้มตำเป็นสลัดที่อร่อยที่สุดในโลก ความคิดเห็นถัดไปครับ วิดีโอนี้มีประโยชน์และมีประโยชน์มาก แถมการแนะนำอาหารไทยที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักก็กระชับและละเอียดถี่ถ้วน นี่ทำให้ฉันอยากจะลองชิมดูบ้างจังเลย แม้ว่าฉันจะอยู่ในเมืองไทย ฉันก็ยังกินแต่อาหารไทยที่รู้จักเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันกำลังวางแผนเที่ยวไทยครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ฉันดูวิดีโอของคุณครบทุกอันแล้ว คุณอัดแน่นด้วยข้อมูลทุกอย่างที่ฉันต้องการในวิดีโอสั้นๆ แถมยังเข้าใจง่ายมากๆอีกด้วย ครั้งหน้าคุณทำวิดีโอขั้นตอนการสั่งซื้อจริงให้ดูหน่อยได้ไหม ฉันอยากดูมากๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวญี่ปุ่นนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ